เทคนิคการทำโจทย์พับกล่องยังไงให้ไม่งง และถ้าทุกคนได้เทคนิคนี้ไปนะคะทำไม่พลาดแน่นอนค่ะอ่ะ เรามาดูรูปนี้เนาะ รูปนี้มันจะเป็นรูปของกล่องนะคะ ที่เป็นรูปคี่นะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น หก ส่วนนะคะ อันนี้ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ ส่วนที่ห้า แล้วก็ส่วนที่หก ถ้าสมมติว่าเรามาประกอบเป็นกล่องเนี่ย จะได้ตามรูปไหน อันนี้คือความหมายของโจทย์เนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนจะต้องดูก่อนว่าด้านไหนที่มันอยู่ตรงข้ามกับด้านไหน ครูนุ๊กจะไฮไลท์เป็นสีให้ทุกคนละกันเนาะ สังเกตนะ ครูนุ๊กจะให้ตรงนี้เป็นฐานนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพับตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็พับตรงส่วนตรงนี้ขึ้นมา ถ้าพับขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าด้านนี้เนาะมันจะอยู่ตรงข้ามกับด้านนี้อ่ะครูนุ๊กขอไฮไลท์เป็นสีเดียวกันละกันนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราพับด้านนี้มา แล้วก็พับสองส่วนตรงนี้มา เราจะได้ว่าด้านนี้นะ ตรงข้ามกับด้านนี้เนาะใช่ไหมคะ แล้วก็ไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะพับขึ้นมาเป็นส่วนปิดข้างบนเนาะ แล้วก็จะได้ว่าตรงฐานเนาะมันก็จะมีด้านตรงข้ามกับด้านนี้นะคะ ซึ่งทุกคนจะต้องจำ concept นี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการตัด choice นะ ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันมันจะไม่สามารถอยู่ติดกันได้ อย่างเช่นเลขสามกับกากบาทตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถอยู่ติดกันได้ ดาวกับขีดตรงเนี้ยจะไม่สามารถอยู่ติดกันได้ หัวใจกับวงกลมสองด้านนี้จะไม่สามารถอยู่ติดกันได้ ซึ่งเราจะเอาความรู้ตรงนี้แหละไปเช็ค choice เรามาเช็ค choice กันนะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเลขสามเนี่ยมันจะอยู่ติดกับกากบาทเลยเนาะ แต่ทุกคนลองดูรูปตรงนี้สิ เลขสามกับกากบาทมันอยู่ติดกันได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ มันจะต้องอยู่ตรงข้ามกันเสมอ ไม่ว่าเราจะพับกล่องยังไง มันจะอยู่ตรงข้ามกันเสมอ เลขสามกับกากบาทจะอยู่ติดกันไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้ผิดละ ตัด choice ได้หนึ่ง choice ละ ต่อไป choice ที่สองนะคะ สังเกตนะว่ารูปดาวกับขีดเส้นทึบๆตรงนี้อยู่ติดกัน เฮ้ยจริงๆมันติดกันไม่ได้นี่ มันจะต้องอยู่ตรงข้ามกันถูกไหมสองอันนี้มันอยู่ติดกันไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ก็ต้องตัด choice ตรงนี้ทิ้งไปเนาะ อ่ะเราลองมาดูข้อสี่ก่อนนะ ครูนุ๊กขอดูข้อสี่ก่อนนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าหัวใจกับวงกลมอยู่ติดกัน แต่ถ้าเราดูตรงเนี้ยหัวใจกับวงกลมเนี่ยมันจะอยู่ติดกันไม่ได้ มันต้องอยู่ตรงข้ามกันเนาะ ดังนั้น choice ข้อนี้ก็เป็น choice ที่ผิดนั่นเอง choice ที่ถูกเนาะเหลือข้อเดียวคือข้อที่สาม ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสามได้เลยค่ะ อ่ะใครพอเข้าใจแล้วนะคะ ลองมาฝึกทำข้อนี้ดูแล้วกันเนาะ ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงของตำรวจด้วยนะคะ ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ